การที่จิตสงบตัวลงได้บ้าง นั่นแหละเป็นการเริ่มสร้างฐาน หรือขัดเกลาภาชนะ คือใจ ให้สะอาดขึ้นโดยลำดับ สมควรแก่การรับธรรม จิตใจจะเริ่มสงบเยือกเย็นขึ้นมา และเห็นคุณค่าแห่งการฟังธรรม ดังที่ท่านแสดงไว้ว่า การฟังธรรม มีอานิสงส์5ประการ ซึ่งข้อที่5เป็นข้อสำคัญคือ จิตผู้ฟัง ย่อมสงบผ่องใส นี่สำคัญมาก แต่ก็ต้องเป็นแนวทางสืบต่อกันไป แต่เบื้องต้นที่ว่า ผู้ฟัง ย่อมจะได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง ซึ่งเป็นบาทฐาน ไปตั้งแต่นี้ คือไม่เคยได้ฟังทางภาคปฏิบัติ หรือทางใดก็ตาม เมื่อได้ฟัง ขณะที่ท่านเทศนั้น ก็เกิดความเข้าใจขึ้นมา ในสิ่งที่เรา ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเลย เราก็ได้ฟัง ไม่เคยเข้าใจอย่างนั้น เราก็เข้าใจขึ้นมา สิ่งที่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง ก็เข้าใจแจ่มแจ้ง เข้าไปโดยลำดับ และทำความรู้ความเห็น ให้ถูกต้อง ไปตามแนวทางได้ สุดท้าย ก็จะถึงขั้นที่ว่า จิตผู้ฟังย่อมผ่องใส และสงบเย็น เมื่อปรากฏผลขึ้นมาเช่นนี้แล้ว ความยินดีในธรรม ก็เริ่มปรากฏขึ้นมาเอง รสของธรรม ก็เริ่มปรากฏขึ้นมาในขณะที่ฟัง และขณะที่จิตสงบตัวฟัง แม้จะยังไม่ชนะรสอื่นใดก็ตาม แต่ก็เป็นรสที่ดื่มด่ำ ทำให้สะดุดจิตสะดุดใจ เป็นความจำไว้ได้นานๆ ไม่ลบเลือนไปอย่างง่ายดาย ภายในใจของผู้นั้น เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จึงถือการฟังธรรมเป็นสิ่งสำคัญ จะเรียกว่า ติดครูติดอาจารย์ ก็ไม่ได้คัดค้าน พระปฏิบัติทั้งหลาย ชอบได้ยินได้ฟังเสมอ จากครูจากอาจารย์ อาจารย์องค์ใด เป็นที่เคารพนับถือเลื่อมใส ในด้านปฏิบัติ ทั้งในด้านจิตใจ อาจารย์องค์นั้น ไปอยู่ในสถานที่ใด ลูกศิษย์ลูกหา ก็จะทยอยไปหาเรื่อยๆ จนแทบไม่มีที่พักที่อาศัยเพียงพอ ยกตัวอย่างเช่น ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นต้น ในการฟังธรรมครั้งหนึ่งๆของท่านเอง ก็เป็นเหมือน แม่เหล็กเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจ ของพระเณร ให้เกิดความสนใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง อันเป็นอรรถเป็นธรรมแล้ว จะมีท่านเป็นแรงดึงดูดอันสำคัญเป็นเครื่องดูดดื่ม ให้มีความเพลิดเพลิน รื่นเริงในธรรม ได้พบได้เห็น ท่านชั่วระยะหนึ่ง ระยะหนึ่งก็เป็นเครื่องดึงดูดจิต ให้เกิดความปีติยินดี แถมยังได้ยินได้ฟัง ท่านพูดเรื่อยๆ จะเป็นการเทศน์ทั่วๆไป ในเวลาอบรมก็ตาม พูดธรรมดาก็ตาม พูดทีเล่นทีจริงก็ตามเพราะท่านเป็นธรรมหมดทั้งองค์แล้วการแสดงในแง่ต่างๆย่อมมีธรรม มีเหตุมีผล ที่จะยึดเป็นคติ แทรกออกมาเรื่อยๆให้ผู้ฟัง ที่มีความสนใจ ได้ยึดเป็นคติตลอดไป ทุกๆครั้ง ที่ได้ยินได้ฟังจากท่าน เพราะฉะนั้น การอยู่กับครูกับอาจารย์ ของพระกรรมฐาน จึงเป็นความสนุกรื่นเริงในธรรมมาก ท่านไป ด้วยอัธยาศัยของท่านเอง